พลุไทยในสมัยอยุธยา มีชื่อเสียงมีความงดงาม จนกระทั่งฝรั่งนั้นชื่นชอบ จากหนังสือปฏินกคดีประวัติศาสตร์ไทย จากกรมศิลปากรได้พิมพ์ไว้ กล่าวถึงอุตสาหกรรมประเภทอื่นๆ อุตสาหกรรมประเภทดอกไม้เพลิง มีจำหน่ายที่ย่านชีกุล ดอกไม้เพลิงของชาวอยุธยาได้แก่จำพวกพลุ ดอกไม้กระถาง ไฟพเนียง เมื่อจุดเวลาค่ำคืนจะมีแสงสว่างรุ่งโรจน์ ดูเป็นประกายงาม และเป็นสิ่งแปลกประหลาด น่าประทับใจของบาทหลวงเดอซัวชี ซึ่งเดินทางมายังพระนครศรีอยุธยา พร้อมกับมองซิเออร์เดอโชมอง ราชทูตของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศส ซึ่งเดินทางอัญเชิญพระราชสารมาถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นครั้งแรก ถึงกับบันทึกไว้ว่าจะหาพลุไทยสักครึ่งโหลนำไปฝากญาติมิตรในประเทศฝรั่งเศสต่อไป เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าการทำพลุที่งดงามของสยามประเทศมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานั่นแล้ว